สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยา รวมถึงการให้ความช่วยเหลือต่างๆจากทางรัฐบาลมาฝากค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็นำข่าวดีมากๆเลยที่นำมาฝากกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มเปราะบาง กลุ่มบัตรประชาชน เตรียมเติมเงิน 16 ล้านคนให้สำหรับกลุ่มนี้เดือนมีนาคม รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นก่อนจะไปรับฟังพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะก็เป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งทางรัฐบาลได้เตรียมเติมเงินให้กับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเปราะบาง กลุ่มบัตรประชาชนในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นเงินในส่วนของเพิ่มกำลังซื้อที่จะมีการเติมให้กับกลุ่มบัตรคนจน หรือว่าบัตรประชาชนนะคะ โดยในเดือนมีนาคมนี้เราก็มาลุ้นกันว่าจะได้รับกันเท่าไหร่นะคะสำหรับข่าวนี้เราก็นำมาจากข่าวสดนะคะ ที่มีว่าเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2564 นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยว่ามาตรการคนละครึ่งระยะที่ 4 จะเริ่มต้นในวันที่ 1 มีนาคม ถึง 30 เมษายน 2565 พร้อมกันนี้กระทรวงการคลังจะต้องพิจารณาให้เงินเพิ่มเติมกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณ 14 ล้านคน และกลุ่มเปราะบางอีก 2 ล้านคนด้วย ส่วนจะใช้งบประมาณดำเนินการเท่าไหร่ขอพิจารณาจากงบประมาณที่เหลืออยู่ก่อน ซึ่งที่ผ่านมาการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จะทำเป็นแพ็กเกจทั้งการให้วงเงินตามมาตรการคนละครึ่ง การให้เงินเพิ่มกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มเปราะบางมาตลอดทุกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ก็จะพิจารณาไปพร้อมกันกับการดำเนินการมาตรการคนละครึ่งระยะที่ 4 ด้วย เนื่องจากได้รับผลกระทบจากโควิด -19 รอบใหม่เหมือนกันสำหรับการลงทะเบียนผู้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ตอนนี้ยังไม่ผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรี เนื่องจากเลขาธิการสำนักนายกรัฐมนตรียังต้องรอความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ครบถ้วนก่อน แต่เชื่อว่าจะไม่มีผลกระทบกับสิทธิ์ต่างๆที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับ โดยยังได้รับสิทธิ์ต่อไปเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจนกว่าจะมีการลงทะเบียนรอบใหม่ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข่าวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ที่มีออกมาในช่วงนี้สำหรับกลุ่มบัตรประชาชน กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งก็นับว่าเป็นข่าวดีแล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่าจะได้รับเงินกันยังไงได้รับเงินเท่าไหร่ หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ